บางนี้กินได้เนาะน้ำเนาะ
เออ
ลูก ใจแก้วขอบใจไว้สิ
ไป
บางหลังคาเฮือนนี่เพิ่นยังเอาใบไม้เหี้ยไม้พางมามุงอยู่พี่น้องคือหลังนี้เนาะ
กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวโนดพาเลาะ EP นี้บ่าวโนดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปที่บ้านลึกลับ
หมู่บ้านเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านลึกลับอะไรได้เนาะเดินทางเข้ามานี่ต้องใช้รถจักรอย่างเดียวเนาะ กับรถไถซิ่งเท่านั้นพี่น้องที่ว่าจะเข้ามาฮอดมาถึงเนาะ มาโนดมาเนี่ยก็ ถือว่าไกลเติบเนาะเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ เฮือนซ่านพวกนี้จะเป็นเฮือนแบบทรงแบบดั้งเดิม เฮือนนี่จะเป็นเฮือนทรงแบบดั้งเดิมจะมีประมาณ5หลังคาเฮือนเท่านั้นที่ว่าอยู่ในนี้พี่น้องเนาะถ้าห้องอย่างหนึ่งก็คือ หมู่บ้านลึกลับในภูเขา เนาะ เฮือนเขาเจ้านี่จะเป็นทรงแบบที่เลยได้ เนาะ บรรยากาศ บ่มีไฟฟ้าเด้อพี่น้องแต่ว่าตัวนี้นี่ เพิ่นใช้อัน โทรทัศน์ได้เพิ่นเบิ่งทีวีคือกันเนาะ คือเบิ่งทีวีนี่เพิ่นจะมีหม้อยกหม้อแบงพี่น้องเนาะใส่โซลาร์เซลล์เอาเนาะนี่ ดึงไปพุ่น ป้าตัวนี้จะเป็นหมากมังกรเนาะ หมากมังกรเพิ่นปลูกไว้ กำลังออกดอกกำลังออกหมากเลยนี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นหมากมังกรเนาะ ตัว คักกะลีทางนี้ คัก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  สบายดี บันชวนบันชวน
วันชวัน
โอ้อาย <laughs> ได้ลูกสาวลูกชาย
ใช่
ลูกชาย เพิ่นอายพี่น้อง ใช้ลูกสาวเด้จาโดอันจาแก้วบ่ เด็กน้อย กินขนม
เนี่ยนอนใจ
จาแก้วเด้ออกมาเอาเลยลูก
โอ้
ออกมา มาไว้ จาแก้วจาแก้วลูก
ไอ้เพียบเรา
ชื่อหยังเจ้าน่ะ ชื่อหยัง <laughs> เห็นขี่อายเอ้า ลูก ใจแก้วขอบใจไว้สิ
ไป
อายข้างหน้านี่จะเป็น ยางบงเนาะ ตัวนี้จะเป็นเปลือกไม้ยางบงที่ว่าเขาเจ้าตากแห้งไว้เนาะ ยังมีอยู่ใดนี่บ่โนดคิดว่าหมดเลยเนาะเพิ่นต้องใช้เพิ่นตัดใหม่พี่น้องเพราะว่าประมาณเดือน12นี่เขาจะตัดหลายอย่างบงนี่มันตากแห้งไว้เด้ ขายให้เวียดนามเด้พ่อค้าชาวเวียดนามจะซื้อประมาณโลละ 5,000 หา 6,000 เนาะ 6,000 ดง ทางนี้ เป็นหมู่บ้านที่ว่าบ่ใหญ่ สบายดีแม่เอ้ย โอ้ <laughs> ปันชวนปันชวนขอขึ้นไปในเด้อ ขอขึ้นเฮือนแน่ เอาขอขึ้นเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้อง เนาะ ตัวอยู่กับไผ อยู่กับลูกหลาน
หลาน
อยู่กับหลาน นี่คือเฮือนชานเพิ่นพี่น้องเนาะ ตัว จะโดยบ่นะ
จากกล้วยกินกล้วย
จะกล้วย กินกล้วย
อืม
คือว่าจะโดย โอ้ทางนั้น อยู่กับหลานสองคน
อืม
อันนี้คืออันวางแต่งอยู่แต่งกินแม่เพิ่นเฮือนครัว เนาะ
อืม
บ้านนี้มีจักหลังคาเฮือน ได้บ่หา
บ่อ้อห้า
หลังคาเฮือน
อืม
ป้าเป็นบ้านที่เขาห้องบ้านหยังชื่อบ้านอะไร
บ้านชะกี้
บ้านสกี
อืม
ป้าบ้านสกี
อืม
ใกล้เนาะเข้ามาเนาะ
อืม
ป้าเข้ามาก็ยากอีกได้อยู่ได้บ่มีไฟฟ้าบ่
<laughs> บ่มี
บ่มีไฟฟ้าบ่มีสัญญาณโทรศัพท์
เออ บ่มี
บ่มีน้ำประปา
บ่มี <laughs>
<laughs> ป้าตัวพี่น้อง นี่คือหมู่บ้านลึกลับอะไรใดเพิ่นอยู่ในหุบเขาอะไรเข้ามาเลิกเติบข้ามห้วยเข้ามาเมื่อกี้กับบ่โนดขี่รถจักรข้ามห้วยกับตกห้วย
อืม
เนาะป้าตัวพากันมาอยู่ประมาณหลังหาหลังคาเฮือน
อืม
บ้านสกี้เนาะ
บ้านชะกี้
เป็นหมู่บ้านลึกลับอะไรพี่น้อง
อืม
เนาะ กลางคืนมานี่เงียบกิ๊บเนาะ
<laughs>
6-7 โมงนี่7 โมง8 โมงนี่เริ่มนอนแล้ว
อืม
เห็นบ่
<laughs>
<laughs> อันนี้ร้านบ่
อืม
ร้านภาษาแม่ห้องอะไร หลาน อาเจ้า
เออเจ้า
อาเจ้า
เออ
อาเจ้าในหลาน
อืม
หลานผู้หญิงผู้หญิงเด้
เออหลานพิง
สองคนเนาะ
สองคน
ชื่อหยังแน่นี่นะ
อันนี้นางวุ่น
นางวุ่น
เออนางดอน
กับ นางดอน
อืม
อายุจักปีแล้วนางดอนนี่
3 ปี
3 ปีนางวุ่นเด้
นางวุ่นนี่2 ปี
2 ปี
อืม
พอดีรวมกัน5 ปี
<laughs>
<laughs> เป็นหลานเราอาเจ้าพี่น้อง
อืม
อาเจ้านี่ก็คือหลานเด้เป็นภาษาชนเผ่าบรู
อืม เอออืม
เนาะ
ไปจ้ะ
ขอเบิ่งหน่อยเด้อแม่เด้อ
เออ
ขอเข้าไปหน่อยเด้อ
เออ
เด้อโดยเอา
<laughs>
อันนี้คือหนึ่งเขา
อันหนึ่งเขา
โดยสไลด์
อืมโดยได้
แม่นบ่ โดยสไลด์โดยสไลด์นี่คือเขาให้
เออ
เขาหน้าบ่มีเนาะทางนี้เนาะ
บ่ม
บ่มีหน้าเนาะมีแต่เฮ็ดให้
ี เออ
นี่ ปาโตเฮือนครัวเพิ่นสะอาดเนาะ
อืม
วางแต่งอยู่แต่งกินพี่น้องนี่ก็คือเฮือนครัวเพิ่นได้เฮือนครัวของพี่น้องชนเผ่าบรูเฮานี่จะเป็นแบบซี่ข้าวนี่จะบ่มีเหล้าบ่จะบ่ได้เฮ็ดเหล้าใส่นอกข้าวนี่เนาะ
เฮ็ดเหล้าละ
เอาไว้นี่
ได้อ่ะ
ได้ฮะบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่
เออบ่ได้เฮ็ดเดิน ข้าวหน่อยเดียวอ่ะ
ข้าวบ่หลาย
เออบ่หลาย
ข้าวบ่หลายแหละเฮ็ดใส่เฮือนครัวเลย
เฮ็ดกินชั้งอ่ะ
เอา ขอเบิ่งหน่อยเด้อแม่เด้อ
เออ
ข้าวน้ำสามปลาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็คือ งวยเด้อ
เด้อ
งวยเด้อก็คือน้ำดื่ม
เออ
น้ำกิน
น้ำกิน
งวยเด้อเพิ่นนี่เพิ่นใส่ตุกแบบซี่เห็นบ่
อืม
ตุกนี่
กระตุกกระตุก
เป็นตุกน้ำมันเครื่องนะ ตัวนี้จะเป็นตุกน้ำมันเครื่องรถไถ แล้วก็ตุกสไลด์ เพิ่นจะเอามาล้างก่อนพี่น้องเอามาล้างแล้วแล้วก็ ล้างดีๆแล้วก็จึงเอาไปใส่น้ำกิน น้ำกินนี่บ่ได้ต้มเนาะ
อืม
กินเลย
น้ำแช่แก
น้ำโอ้เซกี้เลย
เออ
เอาบ่ได้
น้ำเล่นก็บ่มี
น้ำลิ้นก็บ่มี
บ่มี
โอ้ มาแหละงวยเด้อโลดแม่นบ่แบบสิ มาแล้วกินเลยพี่น้องเพิ่นจะบ่ได้ดังไฟต้ม เพิ่นสิใส่ตุกมาแล้วงวยเด้อก็คือยกกินเลย
เออ <laughs>
<laughs> เนี่ย นี่ก็คือวางอูข้าวอูน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะจะเป็นวางเมี่ยนข้าวเมี่ยนน้ำเพิ่น ตัวนี้นี่ เพิ่นจะบ่ได้เฮ็ดเหล้าข้าวน้อยเพิ่นว่า ข้าวน้อยแล้วบ่ได้เฮ็ด เนาะก็เลยว่า ใส่แบบซี่เอา เนาะจะอยู่ในเฮือนครัวเลยพี่น้อง โต ดีแหละก็คือวางแต่งอยู่ครัวกินของแม่เพิ่น เนาะ ของชนเผ่าบรูเฮาพี่น้องเอ้ย อันนี้วางอัน ย่างปลา
นายเตียร์
เตียนเตียน
เออเราดอกเตียร์
โอ้เป็นภาษาบรูเตียน
เตียร์เตียร์
เตียเลย
<laughs> เจาะđâu ấy thằng này không tôi khâu chỉ chông ôi này nhụ
โอ้ อันนี้คือเอาไว้ย่างซีน ย่างเขาเวลาหนึ่งเขาและอายฮ้อนมันขึ้น
เออ
ถึกช่วงฤดูฝนตำเขาบ่ทันนี่เพิ่นเอาเขา
เออ
เปลือก
<laughs> เออเออเออ
เนาะ มาย่างไว้
เออ
เอาข้าวเปลือกมาป้าไว้นี่แล้วก็ดังไฟ
อืม
อุ่นค่อยๆให้ข้าวแห้งแล้วจึงตำได้เพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นบ่มีโฮงสีข้าว
เออ เออบ่มี
มีแต่ตำตึบตึบตึบ
เออตำเลยเออ
ตอนเช้าๆเลยเนาะ
เออแต่เช้าโอ้
ผู้หญิงเนาะตำเนาะทางนี้
ย เออผู้หญิงผู้ชายแล้วตำอ่ะ
ผู้ชาย ได้บ่ผู้ชายตำได้บ่
ตำโอ้ยอ่ะเออช่วยกัน
ซอยกันเนาะ ถือว่าใครขึ้นแล้วพี่น้องแต่ก่อนนี้มีแต่ผู้หญิงและตำเนาะเดี๋ยวนี้ผู้ชายตำก็ได้แหละ
อืม ได้
ซอยกันแล้ว อันนี้ช่างบ่เขาห้อง
อ่าอายัง
กระย่าง อาย่างโอ้ทางอันชนเผ่าบรูเฮาจะห้องว่าอาย่าง
เออ เออ
ชนเผ่าอันนั้น ชนเผ่าตะโอ้ยห้องช่าง
เออ
แตกต่างอันนี้ก็อาย่างคือกัน
กี่อะđâu
อาดื้อ
เออ
อันน้อยๆลงอาดื้อ
เออ
ปลาโต คักๆพี่น้องโอ้ในเฮือนครัววันนี้อันนี้แห้วใส่หนู เนาะ
เอออร่อย
อันนี้จะเป็น อร่วยแฮวสินูนี่อร่วย
เออ เอออร่อย
พุ่นเห็นบ่เครื่องทำมาหากินเพิ่นได้แต่ก่อนนี่บ่มีอันนั้นพี่น้อง
เออ
บ่มีตุกน้ำเพิ่นจะใช้อันนี้ อันนี้น้ำเต้า
เออ เออ
ภาษาแม่ห้องหยังก่อนน้ำเต้านี่อร่วยบ่
อร่อย
อร่วยแม่นบ่
อืม
จะเป็นอร่วยพี่น้องอันนี้เด้อันแฮวใส่หนูนี่เด้
อาครับ
อากับ
เออ
โอ้กับดักอากับ อันนี้คืออากับอันนี้คืออร่วย <laughs> เอาความหู
เออ
ภาษาบูวันละคำสองคำพี่น้อง <laughs> อันนี้เตรียบ่
เออเปรียดเปรียดเออ
เปรียเปรีย
เปรียด
เปรียด
เออ
เปรียดนี่คือมะกล้วย เพิ่นจะห้องมะกล้วยพี่น้องโอ้ชนเผ่านี่คักภาษาเพิ่นคักๆไปอีกแบบทำไมเนาะลูกหลานเด้
นาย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 เอาเนี่ยไก่เอาน่ะ นาย เขาเอาชายมันเลย
แก่ๆห้องผู้นั้นนี่
อ่านาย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 วุ้น
วัน มาเอาลูก เอาขนมไว้
เอาป้าเด้อตะเกีย โอ้
เปาะเปาะ เปาะคือมาบ่
เออเออ
มาไปอันเดียวกันบ่
เออมาไปไป
เปาะเปาะเนาะ
เออเป้าเป้า
<laughs> ไอไปก่อนเด้อ
เออ
เขาย่างเลาะกันได้ไหมเด้อย่างเลาะบ้านก่อน
เออ
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเอา
เออ
นี่แหละก็คือควบหูดีๆที่ว่าบ่าวโนดพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะ
อืม อืม
เป็นชนเผ่าดั้งเดิม
เออ
เป็นหมู่บ้านดั้งเดิมบ่ย้ายออกนี่เนาะอยู่นี่คักเนาะ
อืม
บ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปา
บ่มีเนี่ย
บ่มีสัญญาณโทรศัพท์
บ่มี
ก็อยู่ได้เนาะ เพิ่นลึงเคยแล้วแหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเป็นคนในเมืองมาอยู่ก็ได้อยู่ประมาณ1อาทิตย์
เออ
อาทิตย์ต่อไปนี่อยู่บ่ได้
อืม
<laughs> บ่เคยเนาะแม่เนาะ
เออ
เพิ่นเคยอยู่แล้วเอ้าแม่ขอบมุกขอบใจหลายๆ
เออ
โดย อ้าวพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านสกี้นี่เป็นหมู่บ้านดั้งเดิมเลยเนาะ เขาอยู่แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ หมู่บ้านสกี้นี่ และหลายคนก็ย้ายออกไปแล้ว เฮือนซ่านที่อยู่ในเขตนี้เป็นเฮือนซ่านแต่ดั้งเดิม แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมุง หลังคาด้วยใบตองข้อพี่น้องเนาะด้วยใบตองข้อแต่ว่ามาในปัจจุบันนี่ก็เขาก็ มุงสังกะสีหมดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบางหลังคาเฮือนนี่เพิ่นยังเอาใบไม้เหี้ยไม้พางมามุงอยู่พี่น้องคือหลังนี้เนาะ จะเป็นไม้เหี้ยไม้พางได้นี่ มันดอกมันเก่าแล้วแหละ ถึงช่วงฤดูฝนก็รั่วพี่น้องเอ้ย เนาะนี่เพิ่นเอาผ้าบัดเด้ เพิ่นเอาผ้าบัด มามุงไว้อยู่ทางในเพื่อว่า เอาไว้บังฝนเนาะ แต่ว่าบางเฮือนหลังใหญ่นี่เพิ่นจะอันนั้นแล้ว เพิ่นจะมุงสังกะสีเป็นที่ห้อยพี่น้อง ไม้แบบซี่นี่เขาจะเกี่ยมไว้ เห็ดเฮือนเห็ดซ่าน ให้กับอัน ลูกหลานที่ว่าจะย้ายออกไปสร้างครอบครัวใหม่ใหม่อยู่กองตารางนี่ เนาะ หลายหลังคาเฮือนได้ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดจังซี่ โอ้ นี่ก็แม่นเป็นไม้เนาะ ที่ว่าเพิ่นเอาไว้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านพี่น้องเอ้ยเนาะนี่จะเป็นไม้ฟืน หรือชนวนจุดไฟพี่น้องเนาะจะเอามาดังไฟหุงข้าวต้มน้ำบ่าวโนจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวางเพิ่นตักน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ วางเพิ่นใช้น้ำจะเป็นน้ำห้วยสกี ที่ว่าไหลมาแต่หัวภูไปแหละอยู่วางนี่จะบ่มีน้ำรินได้เนาะเพิ่นจะใช้น้ำห้วยเอาก็คือห้วยสกีนั่นเอง <laughs> นี่ วางตักน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะ ต่างกันได้กับอยู่บ้านเฮาได้ ทางนี้ อ๋อจะเป็นสวนมันเนาะแม่เนาะ ตัวนี้จะเป็นสวนมันสำปะหลัง โอ้ สวนมันสำปะหลังสวนมันต้น อยู่วางนี้ พาโตไกลเติบที่แม่นี่ ไกลบ่เยิงบ่
ไอ้เอ้ย
วางตักน้ำมาได้ เยิงเนาะแม่เพิ่นว่า
เยอะ
ไปตักน้ำพี่น้อง เบิ่งถนนหนทางนี่ไปตักน้ำนี่จะเป็นเส้นทางแบบซี่เลยแหละเนาะ มื้อหนึ่งจักตักจักเถื่อแม่น้ำนี่
โอ้ยหมดเลยตักหมดเลยตัก
โอ
จัก้เทือก็หมดกิน
มื้อใดกินหลายก็ไปตักหลายเนาะ
โอ้ กินลายตักลาย
มื้อใดกินน้อย ก็บ่ได้ตัก ปาดโตย่างมาไกลเติบได้พี่น้องเอ้ย
ไก่เอ้ย
บ่ได้ใกล้ๆได้เยิงได้
เยิงเอ้ยตะเบินตาเป็นเล็กไหนห้อง
เนาะ บ่มีน้ำประปาเด้
เนาะปะเท่าเนาะตา เท่า
โอ้
เดือนหกแม่ปืนดาวในตาละอ่ะ
เดือน6แล้วน้ำท่วมบ่ ฮอดไส ฮอดบ่ฮอดพี่เดือน6
เดือนหกแม่
โอ
และนำเนี่ย
้ โอ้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  เดือน 6
เดือนห้าเดือนสี่
บ่มีน้ำ
โอ้ ย อึดเลยน้ำ
เดือน5เดือน4แล้วบ่มีน้ำ
เมื่อบ่มีน้ำ
เดือน6แล้วน้ำหลาย
น้ำลายเดือนหกเดือนเจ็ดน่ะ
หลายแต่ว่าท่วม ตักเอาอยู่นี่
อยู่พุ่น
โอ้อยู่นี่ตักบ่ได้
บ่ได้น่ะ
เปื้อนบ่ โอ้ อยู่นี่น้ำเปื้อนพี่น้อง พุ่น เป็นห้วยได้ เป็นห้วยเราต้องได้ย่างขามเอา เฮ็ดมโนดเปียกแล้ว เปียกกะยาเอาย่างขามเลยพี่น้องเลย เนาะ ย่างขามห้วย <laughs> เปียกน้ำเลย วังนี่นี่อาบบ่วังนี่ก็บ่ได้อาบบ่ อาบเนาะ
น้ำนี่น้ำในนี่น้ำกิน
อยู่ในนี่น้ำกิน โอ้
นี่น้ำนี่น้ำ
นี่ อยู่วังพี่แม่นเพิ่น เป็นน้ำกิน
นี่น้ำกินไง เดือนห้าจะนั้น อดแล้วน้ำนี่
เดือน5แล้วบ่มีน้ำกินแล้วอยู่นี่
บ่มีน้ำกินเดือนห้าเดือนสี่
โอ
เดือนหกเดือนเจ็ดแน่เบิ่ง
้ เดือน6เดือน7จึงมี
นี่
เบิร์นนี่คือมี ภาษาเพิ่นนี่ภาษาบรูเบิร์นนี่คือมี
เออ
แต่ว่าตะเบิร์นนี่บ่มี
บ่มี
เอา นี่ได้วังตักน้ำแม่เพิ่นก็เป็นน้ำธรรมชาติ วังนี้กินได้เนาะน้ำเนาะ
เออ
หมดแล้วก็มาตักเอา ก็ถือว่าไกลเติบได้จากเฮือนจากซานเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใกล้และบ่ได้เคอ เยิงขนาดนะ ใครแต่ว่าน้ำหลายช่วงนี้ บัดน้ำบ่มีแล้วไปกินอยู่ไสบัดนี้แม่
กินอยู่น้ำทะเลกี้
น้ำสกีเลย
โอ้
โอ้ จำเป็นเนาะ
อืม
สว่าน้ำอยู่ห้วยตัวนี้บ่มีก็ต้องไปเอาน้ำตัวเพิ่นอาบหัดมากิน เป็นน้ำอันห้วยสกีตัวนะ
อืม
ปาโต เป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมบลี เนาะ ตุกกับตุกสไลด์พี่น้องตุกน้ำมันเครื่อง ที่ว่าเพิ่นเอามา ตักน้ำนะ แล้ว
แล้ว
เอา นี่ได้วิถีชีวิตชาวชนเผ่าเฮาเนาะ ใส่ชีวิตแบบดั้งเดิมบลีหาบเมื่อบัดนี้
เมื่อ
เอาได้สำใดก็สำนั้น หาบบ่นักปานใด เนาะ นี่ได้พี่น้องเอ้ย การใส่น้ำของเพิ่นก็ ถ้าว่ามันหมดแล้วต้องมาเอาเด้เนาะ ตัวนี้เป็นหน้าที่ของผู้หญิงที่ว่าจะต้องมาตักเอาน้ำ ใส่ แม่เพิ่นมาผู้เดียว เพิ่นห้องมาหลายคนเพิ่นเขาบ่มาซ้ำ <laughs> เอา ไปเปาะเปาะ ให้ลูกแบกซอยบ่
นะ
มาบ่ให้ลูกแบกซอย มาลูกแบกน้ำซอย
อ๋อเขาจะเรียกเต้า
<laughs> ได้บ่
เออ
เอาเพิ่นบ่ให้ซอยได้พี่น้องเด้อเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นว่า <laughs> ยันล้ม สำหรับคนที่ว่าบ่เคยแบกนี่เบิ่งคือเบาได้พี่น้อง 10 กว่าโลนะเพิ่นแบกแต่ละมื้อ บางเทื่ออาจจะหลายกว่านี้ก็มี บางเทื่อน้ำหมดหลายมันก็แบกหลายน้ำหมดน้อยมันก็แบกน้อย เนาะ อยู่ชนบทนี่ก็คักไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ชิงดีชิงเด่นกันบ่แข่งขันกันเนาะ อยู่แบบธรรมชาติ ไผหั่งไผมีเขาก็บ่ได้ญาติลื่นกันเนาะ อยู่ในชนบทนี่ เขาฮักแพงกันนะพี่น้องเนาะ มีหยังก็ปันกัน ช่วยเหลือกัน มีหยังก็กินนำกัน แม่นบ่แม่ เจ้า ถือว่าไกลเติบ เยิงเยิงเยิง เพิ่นว่าได ต่างวางเฮาลงไปนี่ จะเป็นสวนข้าวโพดเนาะ ทางบ้านบ่าวโนดนี่ฮ้องว่าหมากสาลีพี่น้องเนาะ ทางภาษาไทยเพิ่นจะฮ้องว่าข้าวโพด หมากข้าวโพดเนาะ นี่ เห็นบ่ ถึงว่าจะอยู่ในชนบท แต่ว่าก็ยังมีของอยู่ของกิน นี่ ทางหน้าน่าจะเป็นส้มโอพี่น้องเนาะ หมากส้มโอนั่นเอง ต้นบักใหญ่ๆ เลยเนาะ อันนี้ก็คือบ้านสะกี้ เป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่ในหุบเขาเนาะ ฮ้องอย่างหนึ่งก็คือหมู่บ้านลึกลับพี่น้อง เป็นหมู่บ้านที่มีแต่ห้าหลังคาเฮือนเท่านั้นเนาะ เส้นทางเข้ามาก็ต้องได้ผ่านห้วยพี่น้อง แล้วก็ผ่านภู ผ่านเหวต่างๆ เนาะ เข้ามาก็ยุ่งยากลำบากเลยเนาะ ถ้าว่าถึงช่วงฤดูฝนก็สิยากกว่านี้เนาะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านน้อยๆ พี่น้อง <laughs> ประมาณห้าหลังคาเฮือนเท่านั้นเนาะ ที่ว่าบ่าวโนดได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เอ้า คลิปนี้ก็ต้องขออำลาพาจากพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบมกขอบใจหมดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามนะครับชม บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าพี่น้อง